ก็สวัสดีพี่น้องชาว FC Mobile ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว ดาวิด ชิโนล่า ส่วนสูง 186 เซนติเมตร น้ำหนัก 83 ครับ เท้าที่ถนัด 55 สามารถโยกไป LW CAMST ได้นะครับ พลังงาน 4 ดาวครึ่ง ท่าสกิล 5 ดาว เม็ดส้มเทนตัน 30 สแต็กก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวที่โกงโกงจัดๆครับใน LW น่าจะโน1เลยมั้งครับตอนนี้ ครบเครื่องมากครับ เพราะเท้ามา 55 ด้วย ความแข็งก็ใช้ได้เลยนะครับนี่ มีสกิลเหนือชั้น Playmaker ให้ครับ ราคาก็จะอยู่ประมาณ 2,700 2,800 นะครับ ตอนนี้ ผมก็ได้มา 2,800 เดี๋ยวไปดูไฮไลท์กันก่อน ดูครับ เนี่ย คมกริบครับ ยิงไกลอะ ลูกยิงไกลอะ ดูดิ เนี่ย ค่ายิงไกลเขาให้มาเยอะอยู่ครับ ดูครับพลิก ดูดิ คือสับหายครับ ไม่ต้องห่วง ความคล่องความพิ้วดูครับ มีหมดยิงก็คมครับ นอกกรงนอกกรอบ ได้หมดครับตัวนี้ครบจบ ความไวมีครับ ดูสับพุ่งมากครับ ดูครับ ดูดิ มีความแข็ง มีความคม ค่าพลังยิงอาจจะดูเหมือนไม่คมมากนะครับ แต่ไปเล่นจริงๆคมมาก ดูครับการหาช่องครับ ได้หมด มาครับ เดี๋ยวไปดูเกมเต็มกัน ว่าจะเป็นยังไง ผมเอาไปยืนหน้าเลยนะครับ แผน 4-2-3-1 นาโร่ เดี๋ยวผมจะไปยืนหน้าแล้วรีวิวให้ดู เดี๋ยวดูการยืนตำแหน่งเขานะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวที่ตอนนี้มาแบบโกงจัดๆครับ น่าเล่นจัดๆ ดูการยืนตำแหน่งเขานะครับ ดูครับ ราคาก็โอเคนะครับ ใครที่ไม่ไหวซื้อราคาเต็มก็ไปสามารถแลกได้นะครับ เพราะเขามีให้แลกอยู่ เราก็ต้องหาเปิดตัวไปแลกมา แต่ผมว่าโกงครับ โกงมากตัวนี้ จบตั้งแต่ร่าง 97 98 แล้วครับ มันเก่งตั้งแต่ร่างนั้นแล้ว ตัวมันทั้งใหญ่ทั้งอะไรครับ ตอกได้หมด สับได้หมด เป็นอีกหนึ่งตัวที่แบบเมตาจัดๆเลยครับ ราคาน่าจะอยู่เรทๆเนี่ยยาวๆเลยอะ ไม่น่าลงมามากแล้วครับ เพราะเท้า 55 ด้วย แต่ร่างนี้มาเวอร์จริงครับร่างเนี้ย ขนาดตอนนี้คนยังเล่น 97 98 กันอยู่เลยอะ แล้วร่าง 105 มาทุกคน มันจะเล่นได้ยาวขนาดไหนอะ คิดดูดิ ครับ ส่งมาแล้ว ชิโนล่า ไปไม่ได้ครับ โดนแท็กเกิล คือสับสปรินต์นี่หายอะครับ สับเร็วเร็วมาก โคตรเร็วอะ ค่า stat การวิ่งก็ให้มาเยอะด้วยครับ เร็วจัดเลยอะ ร่างนี้ใครซื้อมาผมบอกเลยเล่นได้ยาวๆครับ แต่นี้สับไม่ผ่านสับเป๋ไปหน่อย คือตัวมันยืนได้ทั้งหน้าทั้งซ้ายทั้งปีกเลยครับ จะไปยืนตำแหน่งไหนผมว่าก็เก่งนะ ผมเล่นมา ความแข็งลูกดื้อเสียบอลแล้วกลับไปเอาบอลได้อะไรเงี้ยเยอะครับ ดูดิครับ โอ้โห แต่ถ้า skill ติดตัวเป็น lane change นะ อย่างคมอะครับ อย่าให้ได้ปั่น ถึงค่าพลังการยิงจะให้มาไม่ได้เวอร์มาก แต่ว่าผมว่าไปเล่นดูแล้วแม่งคมชิบหายเลยครับ เป็นอีกหนึ่งตัวที่แบบเล่นมันมากครับ เล่นโคตรมันเลย ผมให้เป็นสำหรับผมผมให้เป็นโนหนึ่งเลยนะครับ ตอนเนี้ย LW อะ แบบยืนตรงตำแหน่งอะนะ แต่เขาเล่นไปเล่นหน้าก็ได้ครับ ตัวมันเก่งครับ ความแข็งก็มี ความคมก็มี ความไวก็มี คือจบครับ ครบจบ แต่อีซักเนี่ยครับ เก่งยังไงก็เก่งอย่างนั้นครับ อีซัก ค่า stat มาแบบไม่ได้เยอะนะครับ แต่ว่าแบบเวลาลงสนามแล้วแม่งเล่นเกินค่า stat มาก สำหรับคนที่ชอบตัวใหญ่ๆครับผมแนะนำเลย GINOLA เนี่ย โนหนึ่งครับ ชิโนล่าหาช่องปุ๊บ ไปครับ วนก่อน power shot แต่ลูกนี้เป๋ไปหน่อย ตัวเลือกมันน้อยด้วยครับ LW เท้า 55 ถ้าเกิดเราจะเอา OVR ด้วย คือ GINOLA ก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกครับ ใครที่กำลังสับสนลังเลหรืออะไรอยู่ว่าจะซื้อดีไม่ซื้อดีจะซื้อตัวไหนดี อาจจะคลิปนี้อาจจะทำให้แบบ ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นไม่มากก็น้อยนะครับ แต่ตัวมันเก่งจริงครับ วับบาเทนปุ๊บ ดูดิครับ วิ่งหาช่องแล้วดูกรรมการนี่จะมาให้จุดโทษเฉยเลยดูวิ่งมาน่ะ บอลเข้าไปแล้วจาน บอลเข้าไปแล้วเพิ่งจะวิ่งมาให้จุดโทษเฉย ตัวมันคล่องมันเร็วด้วยครับ มันดีไปหมด ผมบอกเลยแม่งเก่งเกินนะ เก่งมาก ตัวมันเก่งมาก ไม่ว่าจะยืน ST ยืน LW ผมว่าได้หมดเลยนะ ตัวมันเก่ง ความแข็งก็มีดูความพิ้วมันดิ มีทั้งพิ้วทั้งเร็ว ทั้งคมด้วย ครับส่งมาฟิล์มปงส่งมายังไงส่งมาชิโนล่าไปครับตอก ดูดิครับดูดิครับวิ่งแซงหมด เลนเช้ง ติดครับติด ไม่งั้นนะหาย ไปครับได้อยู่ยังไงตอกมาชิโนล่ายิงโอ้โหดูดิครับ คมกริบ ยังได้อะดูชิโนล่าดูต่อครับเนี่ย หายแน่นอน อย่าให้ได้สับอย่าให้ได้วิ่งเร็วมาก มันเป็นอีกหนึ่งตัวที่แบบเล่นสนุกด้วยครับ ผมรู้สึกว่าผมจับมันเล่นมันสนุกมากนะ ตัวมันเล่นสนุกครับ ลองดูครับใครกำลังตัดสินใจหรือลังเลหรืออะไรอยู่ ถ้ามีงบไม่พอก็ไปหาแลกตัวเปิดตัวแลกตัวแล้วก็เอามา แลกเขาก็ได้นะครับเพราะราคาเขาก็แรงพอสมควรครับเกือบ 3,000M ตอนนี้ โอ้โหแต่สตอยคอฟลูกนี้เอาไปก่อน เนี่ยครับก็จะประมาณนี้เลย แต่ผมรับประกันครับเก่งจริงๆชิโนล่าโน1ครับ LW ณเวลานี้นะครับเพราะเท้า55ด้วยครับ เท้า55ด้วยสูงด้วยแข็งด้วยลูกดื้อเยอะจัดจัด เขาออกไปละ ก็ใครที่กำลังลังเลอยู่ก็ลองจะตัดสินใจดูนะครับไม่เข้ามือก็ค่อย ขายก็ได้ครับ ซื้อมาลองเล่นดูก่อน แต่ตัวมันเล่นสนุกจริงครับต้องลองจริง ตัวมันยอดฮิตอยู่แล้วครับตั้งแต่ร่าง97 98ทุกวันนี้ยังมีคนเล่นอยู่เลยครับละ105มา คิดดูจะเล่นได้ยาวขนาดไหนครับ OVR ห่างไปเยอะนะครับแต่มันเปลี่ยนชิโนล่าผมออกไปแล้วมั้งเนี่ย OVR ห่างเยอะนะครับ97ตอนเนี้ยมันมีถึง105ใช่ป่ะคนยังเล่น97 98กันอยู่เลยอะ เมตตันอะ OVR ห่าง7ห่าง8ด้วยนะครับ เขายังเล่นกันอยู่อะ แล้วชิโนล่าล่างเนี่ยเขาจะเล่นกันไปถึงตอนไหนอะคิดดูดิครับ โอเคครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรรอติดตามชมกันได้เลยนะครับ ดูชิโนล่ายิงไป สกอร์ขึ้นช้ามากเนี่ยครับ แฮตทริกครับชิโนล่า เก่งมากเก่งจริง ตัวไหนอวยได้ก็อวยครับตัวไหนอวยไม่ได้ก็ไม่อวย <laughs> แต่ตัวมันเก่งจริงครับ ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบุยบุย